อัศวินลั่นปัญหาอุบัติเหตุบนทางม้าลายต้องแก้พร้อมกับจิตสำนึกผู้ใช้รถวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมได้โพสต์ข้อความไร้ยาวผ่านทางเฟซบุ๊กเกี่ยวกับการแก้ปัญหาความปลอดภัยบนทางม้าลายในพื้นที่กรุงเทพมหานครผู้ว่าอัศวินระบุใจความว่าต้องขยายการจับปรับถึงเปลี่ยนจิตสำนึกการใช้รถใช้ถนนให้ได้ในพื้นที่กทมมีทางม้าลายเพื่อให้คนข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยแต่ก็ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ผ่านมากทมได้แก้ไขปรับปรุงจุดที่มีความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุบนทางม้าลายด้วยการเพิ่มสัญลักษณ์เตือนเช่นทาสีทางม้าลายให้เห็นเด่นชัดขึ้นตีเส้นชะลอความเร็วแบบสั่นสะเทือนหรือแบบซิกแซกในช่องจราจรก่อนถึงทางม้าลายเพื่อให้คนขับรถเพิ่มความระมัดระวังขึ้นแต่ก็ยังมีคนขับรถบางส่วนเมินเฉยสัญลักษณ์เตือนของทางม้าลายจงใจที่จะฝ่าฝืนกฎจราจรความสูญเสียจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคนเดินถนนแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าผู้ที่ฝ่าฝืนมีจิตสำนึกและตระหนักถึงความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนร่วมกันการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ขับขี่ที่ยังฝ่าฝืนกฎจราจรอยู่อาจแก้ไม่ได้ด้วยการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเพียงอย่างเดียวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกห้า มีผู้ฝ่าฝืนโครงการจับปรับด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ กว่า สองหมื่นห้าพัน ราย หรือเฉลี่ยวันละ หนึ่งพัน ราย ดังนั้นการแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการแก้จิตสำนึกของผู้ใช้รถใช้ถนนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ